สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะครับนักเรียนก็จะ มาฟังเกี่ยวกับการเรียนการสอนในวิชาคณิตศาสตร์อีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับการหาหรมนะครับ โดยการหารนั่นเองนะครับ นักเรียนครับ การหาหรมโดยวิธีการหารนะครับ เป็นวิธีที่เร็วที่สุดในการหาหรมแล้วนะครับ แต่ ในการหาหรมโดยวิธีการหารเนี่ยนะครับ นักเรียนจะต้องรู้เกี่ยวกับตัวประกอบก่อนนะครับ ซึ่งตัวประกอบเนี่ยเราได้เรียนกันมาแล้วนะครับ ถ้านักเรียนมีความชำนาญนะครับ ในเรื่องของตัวประกอบนะครับ นักเรียนก็จะสามารถทำ ของการหาหรมโดยใช้วิธีการหารเนี่ยได้เร็วที่สุดนะครับ อย่างเช่นข้อที่1นะครับผมยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะครับ ก็บอกว่าหาหรมของ 48 และ 72 ก็แล้วกันนะครับ วิธีทำเลยนะครับ เราก็จะ เอา2ตัวนี้ครับ2ตัวที่ได้นะครับก็คือ 48 และก็ 72 นะครับ มาตั้งหารนะครับ กระบวนการตั้งหารของเราก็คือใช้วิธีการตั้งหารสั้นนั่นเองนะครับ 48 นะครับ และก็ 72 นะครับ เครื่องหมายหารนะครับนักเรียนครับต้องเป็นสีเดียวกันกับตัวที่เราเขียนนะ ห้ามใช้หลากสีนะครับ นักเรียนดูนะครับว่า2ตัวนี้มีอะไรเป็นตัวประกอบบ้างระหว่าง 48 กับ 72 นะครับ แน่นอนครับนักเรียนดูง่ายๆเลยนะครับว่า 48 เป็นจำนวนคู่ไหม 72 เป็นจำนวนคู่ไหมถ้าเป็นจำนวนคู่แบบนี้นะครับ แสดงว่ามี 2 เป็นตัวประกอบคำว่า 2 เป็นตัวประกอบหมายความว่า 2 หารลงตัวทั้ง 48 และก็ 72 นั่นเอง เราก็เอา 2 หารเข้าไป 2 หาร 48 นะครับ 2 หาร 4 เหลือ 2 2 หาร 8 เหลือ 4 นะครับทันไหมเอ่ย ถ้าเราไม่ทันนะครับครูก็จะทดไว้ตรงนี้นะครับทดไว้ก็คือ เอา 2 ไปหาร 48 นะครับเอาที่เราชำนาญนะครับคือวิธีการหารยาวนั่นเองนะครับ2หาร4นะครับ2คูณ2ได้4นะครับลบกันเหลือ 0ถูกไหมครับแล้วก็เราดึง8ลงมานะครับ2คูณอะไรได้ใกล้เคียง8หรือเท่ากับ8นะครับ2 4 8ลบกันเหลือ0นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราเลยบอกได้ว่าตัวนี้ครับ2เนี่ยหาร48เหลือ24นะครับแต่เรามีกรณีอีกกรณีนึงนะครับก็คือ2ต้องหาร72ลงตัวด้วยนะครับถึงจะเอา2ตัวนี้มาได้นะครับดังนั้นครูลองมาทดสอบหารกันดูนะครับครูรู้แล้วนะครับว่ามัน2หาร72ได้ลงตัวเพราะว่าเราลงท้ายด้วยจำนวนคู่ ถ้าลงท้ายด้วยจำนวนคู่เนี่ยทุกจำนวนคู่จะมี2เป็นตัวประกอบหมดเลยนะครับดังนั้น2หาร 7 2คูณอะไรใกล้เคียง7ครับ2คูณ3ได้6นะครับลบกันเหลือ1ดึง2ลงมา2อะไรครับได้ใกล้เคียงหรือน้อยกว่า12หรือเท่ากับ12นะครับห้ามเกินนะต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับเท่านั้นนะครับ2 6 12ใช่ไหมครับลบกันเหลือ0แสดงว่า2เนี่ยหาร72เหลือ36นะครับแต่วิธีง่ายๆนะครับนักเรียนครับครูอยากให้นักเรียนแบบว่าถ้าหาร2เนี่ยก็คือการแบ่งครึ่งเองนะครับการหาร2ก็คือการแบ่งคนละครึ่งกันนะครับ ต่อมานะครับหารต่อเลยนะครับ นักเรียนดูนะครับ4ก็เป็นจำนวนคู่6ก็เป็นจำนวนคู่งั้นครูจะใช้วิธีการหาร2อีก2หาร24ก็คือแบ่งครึ่งครึ่งหนึ่งของ24ก็คือ12ครึ่งหนึ่งของ36ก็คือ18นั่นเองนะครับครูจะใช้วิธีการแบ่งครึ่งนะครับ ต่อมาคืออะไรอีกครับถามว่าเราจะใช้จำนวนอื่นได้ไหมครับได้ครับ นักเรียนจะใช้6ก็ได้ จะใช้2ก็ได้จะใช้3 3ก็ได้นะครับแต่อะไร แต่ว่าเราต้องรู้เกี่ยวกับตัวประกอบของมันนะครับเหมือนตัวเนี้ยครูง่ายๆอีกนะครับถ้าตามสไตล์ของครูนะครับครูก็จะทำ2อีกเพราะว่าเป็นจำนวนคู่ครูก็จะหาร2ไปเรื่อยๆครึ่งหนึ่งของ2 12ก็คือ6ครึ่งหนึ่งของ18ก็คือ9ทีนี้ครับเราจะใช้2ไม่ได้แล้วเพราะว่า9เป็นจำนวนคี่6เป็นจำนวนคู่เราไปดูว่าตัวประกอบที่มี6และ9นะครับคืออะไร นั่นก็คือ3นั่นเองนะครับ3หาร6ได้ลงตัวเราก็ต้องเราลองท่องแม่สูตรคูณแม่3ดูนะครับ3 1 3 3 2 6เห็นไหม3คูณ2ได้6 3อะไรล่ะ3 3 9ต่อมาอะไรหาร2กับ3ลงครับไม่ลงตัว ไม่ลงตัวแล้วเพราะว่า2เป็นจำนวนเฉพาะ3เป็นจำนวนเฉพาะเพราะฉะนั้นถ้าตัวใดตัวหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะให้นักเรียนหยุดการหารไว้เพียงแค่นี้ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้านักเรียนเจอตัวใดตัวหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะให้นักเรียนหยุดการหารไว้เพียงแค่นี้นะครับ เมื่อจบแล้วนะครับขีดเส้นใต้2ครั้งนะครับเส้นใต้นี่ขีดกับปากกาสีแดงเนาะ นะครับขีดเส้นใต้2ครั้งนะครับฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวลบเนี่ยต้องขีดเส้นใต้ด้วยปากกาสีแดงนะครับ2ครั้งแต่เมื่อกี้ครูขี้เกียจที่จะสลับไปสลับมานะครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็ได้คำตอบมาแล้ว คำตอบอยู่ไหนนะครับคำตอบของเรานะครับก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้าเท่านั้น คำตอบของเราก็คือตัวที่อยู่ด้านหน้าเท่านั้นนะครับก็คือตัวสีที่คุณแรงเงาไว้นะครับสีเขียวๆอะไรนี้ครับนี่คือคำตอบ คำตอบเหล่านี้เอามาทำอะไรครับเราต้องเอาคำตอบเหล่านี้ครับมาคูณกันก่อนนะครับมาคูณกันก่อน นะครับเราก็เลยเขียนได้ว่าดังนั้น ดังนั้นนะครับ ดังนั้น ตัวหารร่วมมากครูจะไม่เขียนว่าตัวหารร่วมมากนะครับครูเขียนว่าหรม ของอะไรบ้างของ48และอะไรครับและ72คืออะไรครูจะสรุปเลยนะครับคือ เอาทั้งหมดเหล่านี้ครับก็คือเอา2คูณ2คูณ2คูณ3เอาจำนวนด้านหน้าเหล่านี้ครับมาคูณกันนะครับ ก็คูณกันง่ายๆเลยนะครับเราก็มาคูณที่ทดไว้ก็ได้นะครับ2คูณ2เนี่ย ตัวนี้มาคูณกันมีค่าเท่ากับ4แล้วคูณไปอีกตัวหนึ่งคูณ2ได้เท่ากับ8แล้วคูณอะไรครับคูณ3 8คูณ3ได้เท่าไหร่8คูณ3 8 3 24นั่นเองนะครับผลลัพธ์ก็คือ24แสดงว่า24เนี่ยเป็นจำนวนที่มากที่สุดที่ไปหาร48แล้วก็72ลงตัวแน่นอนจำนวนที่มากกว่า24เนี่ยไม่มีแล้วไม่มีจำนวนใดแล้วที่ไปหาร48แล้วก็72ลงตัวนะครับเราจึงสรุปได้ว่า48เนี่ย4ขอโทษนะครับเราจึงสรุปได้ว่า24เป็นจำนวนที่มากที่สุดที่หาร48และ72ลงตัว นะครับเราก็เลยตอบได้ว่าหรมของเราเนี่ยคือจำนวนนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่าง ข้อที่2ให้นักเรียนดู นะครับข้อที่2จะเป็นการหาหรมแบบ3ตัวกันบ้าง ได้แก่80 96และ112นั่นเอง เมื่อเจอทั้งหมด3ตัวนะครับนักเรียนเราจะทำได้อย่างไร เมื่อเราเจอทั้ง3ตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะทำได้โดย การตั้งหารเหมือนเดิมนะครับเอา80มา96และก็112มาตั้งหาร การตั้งหารเหล่านี้นะครับเราดูอีกว่าจำนวนใดนะครับที่เป็นตัวประกอบของ80 96และ102 112นะครับนักเรียนครับ นักเรียนดูว่าดีว่าจำนวนเหล่านี้เป็นจำนวนคู่หมดไหม ถ้าเป็นจำนวนคู่หมดนะครับครูจะให้นักเรียนเน้นย้ำโดยการใช้2ก่อน นะครับการใช้2ก็คือการแบ่งคนละครึ่งนั่นเอง ครึ่งหนึ่งของ80ก็คือ40ครึ่งหนึ่งของ40สองครึ่งหนึ่งของ96คืออะไร คือ48นั่นเอง ครึ่งหนึ่งของ112คือเท่าไหร่ครับ 56 นั่นเอง ต่อมานะครับเราก็ต้องตั้งหารอีก ถ้าลงท้ายด้วยจำนวนคู่เหมือนเดิมอีกครูก็จะใช้ 2 อีก ครึ่งหนึ่งของ 80 คืออะไรครับ เอ้ยขอโทษครับ ครึ่งหนึ่งของ 40 คืออะไร ครึ่งหนึ่งของ 40 ก็คือ 20 ครึ่งหนึ่งของ 48 ก็คือ 24 ครึ่งหนึ่งของ 56 คือ 28 นะครับ ต่อมาจากการสังเกตอีกก็เป็นจำนวนคู่อีกครูก็เลยใช้ 2 อีกนะครับ ครึ่งหนึ่งของ 20 ก็คือ 10 ครึ่งหนึ่งของ 24 ก็คือ 12 ครึ่งหนึ่งของ 28 ก็คือ 14ในเมื่อเป็นจำนวนคู่อีกครูก็จะใช้ 2 อีกนะครับ อะไรครับ 5 นั่นเอง และก็ 6 และก็ 7 นักเรียนครับจากการสังเกตเนี่ยนักเรียนสังเกตได้ว่า เลข 5 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว เลข 6 ไม่ใช่ เลข 7 เป็นจำนวนเฉพาะแล้ว ขอแค่เพียงตัวใดตัวหนึ่งเป็นจำนวนเฉพาะ ให้นักเรียนหยุดการหารไว้เพียงแค่นั้นนะครับ แล้วก็ขีดเส้นใต้2ครั้งเลย หมายความว่าจบแล้วนะจ๊ะ ไม่ใช่คนดังนะที่พูดนะจ๊ะแต่นะจ๊ะเนี่ยพูดกันได้ทุกคนนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าขีดเส้นใต้2ครั้งแสดงว่าจบแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะนี่เป็นวลีเด็ดนะครับนักเรียนครับเราลองมาใช้กันบ้างนะครับนะจ๊ะเนี่ยเป็นคำที่เพราะนะแต่ต้องพูดให้ถูกกาลเทศะนะครับ อ่ะต่อมาคำตอบของเราก็คือจะอยู่ด้านหน้านะจ๊ะ คำตอบของเราก็คือเอาทั้งหมดที่อยู่ด้านหน้ามาทำอะไรกันครับมาคูณกันนั่นเอง ครูก็เลยสรุปได้ว่าดังนั้น2คูณอ้าวดังนั้น ขออภัยดังนั้น หอรอมอ ของ80 96และ112คือ เอาทั้งหมดนี้มาคูณกันนะครับคือ2คูณ2คูณ2คูณ2 2คูณกันกี่ตัว4ตัวเอาโทษ2คูณ2มีค่าเท่ากับ4คูณ2อีกมีค่าเท่ากับ8แล้วก็คูณ2อีกมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ16นั่นเองแต่ข้อนี้ตอบ16นั่นเองนะครับ ยากไหมไม่ยากเนาะนะครับ ถ้านักเรียนนะครับฝึกทำที่ครูให้การบ้านไปนะครับ นักเรียนก็จะสามารถที่จะทำได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ตอบนิดหนึ่งนะครับ ตอบขีดเส้นใต้2ครั้งเลยนะ ตอบว่า16นั่นเองนะครับ ข้อที่1ครูลืมเขียนตอบไปนะครับนักเรียนเขียนตอบเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองเขียนก็ได้ ข้อที่1เราก็เขียนตอบได้เลยนะครับตอบ เท่าไหร่ครับ24นั่นเอง แบบนี้นะครับอ่ะวันนี้ครูก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่6ทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจที่อาศัยอยู่บนดาวอังคารนะครับทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับแบบฝึกหัดหน้าไหน นี่เนี่ย แบบฝึกหัดของเรานะครับในหน้าที่22 23นะครับ3หน้าพอวันนี้ไว้3หน้าพอ20กี่หน้าครับ2หน้าพอนะ22แล้วก็23นะครับแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะครับว่าเราได้ทำจริงแล้วหรือไม่ครูจะเช็คคะแนนให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงแค่นี้ สวัสดี